Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta.
โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่กับติ๊กบ้านหน่อยคือตายนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นท่าข้าวกับทีมงานนะครับก็จะมีพี่แจ๊ดเราเพื่อนกันนะครับผมแล้วก็โกเมนไอ้บันไลนะครับแล้วก็จะมีน้องปุนแล้วก็น้องสตูนนะครับผมวันนี้มาวิ่งท่าข้าวกันนะครับผม เต้มาวิ่งได้นะน่ะ
เทเข้าไปไหนเนี่ย
<laughs>
ไม่มีวิกเตอร์
ผมเอามาอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
นี่นี่คุณขับรถตักจริงว่ะ คุณยกให้สูงก่อนแล้วค่อยวิ่งเข้าไปใส่
<laughs>
อ่าจริงพี่เห็นที่โลโม่แค่โลโม่หินเนี่ยที่สังเกตอยู่
ใช่พี่ ใช่
มันจะยกให้สูงแล้วมันวิ่งเข้าไปใส่
ใช่ถ้ารถถ้ารถไม่ใหม่จริงคือไม่สามารถแบบวิ่ง smooth แบบวิ่งแบบฟูบแล้วขึ้นไปด้วยได้อะ
อ่าได้มันสั่งงานไม่ทันใช่ไหมล่ะ
ใช่ เพราะว่าบางทีมันเกิดโอกาสพลาดได้อะแบบตุ้มเข้าไปกระบะเขาเงี้ยโหโดนด่าไอ้พาย
ยิ่งถ้าโดนกระบะรถใหม่ด้วยนะ หน้าถอดสีเลยอะบางทีอะ
คุณปุณเบาๆแล้วคุณปุณครับ โอ้ผมเสียตังค์ยี่สิบบาท เดินหน้ามาหน่อยครับเดินหน้ามาหน่อยครับไม่ไม่ไม่เข้าครับ
ทำไมรถต่างประเทศมันดูเล็กไปเลยวะ พี่
มันต้องมีไอ้นั่นด้วยดิปรับอะไรวะปรับเพื่อให้มันเห็นเปอร์เซ็นต์น่ะมันถึงจะรู้อ่ะ
ดูพี่
คนขับถึงจะรู้ เห็นพวกบีบอยเขาปรับ
ยังไงนะเพ่
เห็นเปอร์เซ็นต์ เห็นเปอร์เซ็นต์น่ะ
ออกเปอร์เซ็นต์ตักอะเหรอ
จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอ่ะคนขับรถคนขับรถตัดก็เห็นเปอร์เซ็นต์เลยว่าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เต็มหรือยังอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
คนขับแมคโครคนขับรถตักเห็นบีบอยเขาเล่น คันหน้าเต็มหรือยังครับ
แบบ
คุณปูนครับขยับรถปูนหน่อยครับผม เดี๋ยวผมตักเองก็ได้เดี๋ยวผมตักเองก็ได้คนเดียวก็ได้ ชิวๆอ้าวเหลือผมคันเดียวนี่หว่า
กระบะคันนี้มันบักอะไรมา
คุณสตูนครับตักให้หน่อยครับผม
โอ้คุณต้องอันเปรียบ ผมดูครับผมไปแล้วนะครับ อุ้ย เลี้ยวยังไงวะน่ะ
<laughs>
หายแล้วรั้วบ้าน ช่างแจ๊สประกันมาแยะ
ขอด่วนๆหน่อยนะผมพอดีว่าต้องไล่อะคันขาว
โอ้ยจอดอัตราบีในในโกดังก่อนนะ เอ้ยอันนี้มันมันไม่ใช่ที่อัตราบี
เดี๋ยวผมแมปก่อนเดี๋ยวผมแมปก่อนใจเย็นผมแมปแป๊บ
จอดอัตราบีกับหลุม
ถอดฟิวถอดเหมือนคลิปนั้นนะพี่ถอดฟิวอะ แล้วไปเสียบฟิวอีกฟิวหนึ่งอะ
<laughs>
แบบรถแบบเหมือนตอน ยังไม่ถอดฟิวอยู่ที่ร้อยยี่ใช่ไหม ฟิวเดิมอะแล้วไปเสียบอีกฟิวหนึ่งปุ๊บเปลี่ยนกล่องไฟ ร้อยหกร้อยเจ็ด แล้วถ้ายังแรงไม่พอเปลี่ยนอีกร้อยแปดร้อยเก้า
ถอยอยู่ตั้งนานจะเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยยังถอยไม่เข้าเลย
เอาแล้ว
วงเล็บรถหก
มันพอนั้นมันจะได้ปุ๊บมันภาพมันวุบวับวุบวับวุบวับ
ไหนลงไหนลงผมขับบ้างเลยครับ
<laughs>
ขับไงวะเนี่ยเดี๋ยวกูเฮ้ยขับไงวะ ก่อนนะ อันไหนลงอันไหนขึ้นอ๋อโอเค
โหดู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 กระชากรถผมสิโยกเลย
เอาเอาหลอนหลอนหลอน
อ้าว
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย
กระบะผม อ้าว
ใช้เมาส์หรือใช้มือวะ
ส่วนมากขับรถตักผมใช้เมาส์พิ้วกว่า
แผ่นใหญ่
มั้ง
ใช้ตรงโอเคอะ เดี๋ยวหลงหลงหลง
เสาเสาโอ้โหโดนไปแล้วเสาเหล็ก
มองไม่เห็นว่ะ
<laughs>
เฮ้ยตัวแม่เต็มยังวะ
ยังครับผมได้เยอะ
เนี่ย คนไม่เคยขับไปไม่เป็นเลยอะ
<laughs>
อะไรเนี่ยคุณปูน
เอาแล้วแมวทะเลาะกันแล้วแมว
เอาให้เขาไปก่อนให้เขาก่อน
<laughs> ดูดูหลังคา <laughs> เรียบร้อย หลังคาถล่ม
<laughs>
ของจริงนะรถตักขนาดนี้ชนหลังคานะเรียบร้อยถล่ม
อ๋อพี่ขับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหมอดเกียร์อยู่ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
เออเอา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  เอาเป็นหมอดธรรมดาแม่งเบรกตัวไหนก็ไม่รู้
อ่ะ อ่ะกระแทกกันแล้วรถตักอะ <laughs> มันแคบขนาดเลยเหรอร้านเนี้ย
อ้า
อ่า
เฮ้ยพอมาใส่หมอดไอ้นี่ก็หลงอีกต้องเป็นหมอดเกียร์อีก
จะได้ไหมเนาะเนี่ย
หมอดเกียร์
<laughs> ผมจะได้วิ่งข้าวเขาไหมเนาะเนี่ย
หมอดเกียร์ หมอดเกียร์มันมีเบรกไง
อ๋อ
ใช่ แม่งไม่เคยขับด้วยนะไม่เคยขับของจริงด้วยหาย
<laughs>
เนี่ยมันมีเบรก
ผมไม่เคยขับผม
โอเคผมใส่แค่นี้พอละมั้งเนี่ย ไม่แบกครับผม
ครับ
อ่า คุณปูน
หลงหลงไม่ใช่หลง control เคยขับแต่แมคโครเนี่ยมาเจออย่างนี้
<laughs> รถตักมันจะเป็น control ข้างเดียวแบบข้างเดียวจบหมดเลยแขน
เหมือนคนโดนเหมือนคนโดนรถไถอะไร
ใช่แต่บางคันก็เป็น control สองอัน อยู่ข้างขวาหมดเลย
เอ้ยมันตั้งความเร็วได้นี่หว่าผมลืมไปเออ ว่าใช้เมาส์มันไม่เร็ว ร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คุณปูนครับตักล้อหน่อยผม
เออ
ตักล้อผมไว้หน่อย คุณมาเทไว้เนี่ย
เอาไปไหนล่ะ คันไหนวะ
คันนี้พี่คันนี้พี่หัวลายอยู่ดิ คุณปูนตักร้อยหน่อยครับผม โหดูตักข้าวกันโอ้โหหกนะเป็นตันเลยมั้งนะ
ไป
<laughs> ดูดู หนักขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่รู้
อ๋อ อะไรกันเนาะรถตักเนี่ย
ไอ้มึงก็หลบกูก่อนดิ
ลำวงเวียนวนมานั่นน่ะ
ไม่มีใครยอมใครเลยด้วย ดูดูก่อกันไป
เฮ้ยมันเต็มแล้ว
โอเคพี่ไปแล้วพี่
เอากูลงแล้วนะ
ดูเขากอดกันรถตัก เอาติด ติด
เอาใครมาขับรถกูออกไว้อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวตักตักให้หน่อยครับผมตักล้อออกให้หน่อย
อุตส่าห์เข้าไปจอดอู่ไว้โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ล้อตัวแม่ครับคุณปุณ รถตักแม่งกวนว่ะไม้คามร้อยแม่งจอดนิ่งว่ะ โรยข้าวโรยข้าว
แจ๊ดมายังครับแจ๊ดแจ๊ด
ยังไงถอยอยู่เนี่ย
ถอยด้านอีสปอร์ต
ไม่รอไม่รอ เอ่อ
ไอ้วิ่งตามกูน่ะ
ไอ้นู่น
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
สวัสดี
เฮ้ยดูดูวิ่งดิ
อุ้ยออกไม่ได้อ่ะคันฟ้าขวาง เฮ้ยใครรักถอดสายลมผมเนี่ย
รู้
โดนวางยาซะแล้ว
ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผม
ใครแอบมาถอดสายลมผมครับสารภาพสารภาพ
แกกดหลอกต่อสายลมด้วยเว้ยรถวิ่งไม่ออกเว้ย มึงมาต่อให้กูเดี๋ยวนี้
ใครแอบถอดสายลมผม
ไม่รู้ลากไปเลยอะ
ตัวลูกพังหมดแล้วพี่ลากขนาดนั้นนะ
รอรอใช่
ลากไปเลยโอ้ยขึ้นไม่เหลือหรอก แม่งวิ่งมาสอดใส่ลมเฉยเลยอะ เฮ้ยรั้วบ้านรั้วบ้านโอ้โหเลี้ยวไม่เข้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ถึงถึงโกดังกันยังครับผม
โอ้ ถึงแล้วแต่กูออกไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยปิดประตูบังด้วยนะ
เอาเลย
อาการยังไงครับ
โหถ้าแบบนี้เพิ่มท้องฟ้ามาหน่อยนี่สวยเลยแหละ feel ไทย feel ไทย
เรียบร้อยเลยกู
แบบนี้พี่แจ๊ดไม่ lag ใช่ไหมพี่
อืม
แปลกอะทรัพยากรอย่างเยอะเลยแต่ไม่แหลก
แจ็คพี่แจ็คมาดันหน่อยดิ
ดันอะไรพี่ยังติดอยู่ในนี้อยู่เลยเนี่ยติดอย่างเนี้ย
นี่ผมติดอยู่นี่โอ้โห
ดันอะไรครับผม
นี่ไงพวกพวกแป้งนะปิดประตูรอรถพ่วงติดเลยแหละ
อ่ะได้ยังพี่
เองต้องมาดันตัวแม่
ทำไมอะพี่
มันดึงไม่ได้รถมีของอยู่
โดนวางยา โดนวางยาแล้ว
เออ เดี๋ยวกูจะเอาโค้ดตรงประตูออกให้หมดไอ้เหี้ย
ใครเขาหาแกล้งเนาะ
สัตว์ มีมีโค้ดมีโค้ดเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูเอาออกให้หมดอะแบบเนี้ย
วิ่งทางตรงยาวๆอ่ะพี่ พี่เดินหน้าก่อนดิ
เดินหน้าแล้วเดินไม่ได้กูติดไปติดฝาท้าย
เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังไม่ใช่
ติดฝาท้าย
ใครเขาหาแกล้งวะ เอ้าใครจอดสายลมผมวะ
เอาพี่เดินหน้าไปก่อน
นี่อ่าสวย
เอาถอยไป
สวย
ขอกูด้วย
เดินหน้าเดินหน้าหน่อย
อย่าลืมสายลมนะเดี๋ยวดำไม่ขึ้นนะ
ใส่ลมด้วยเออ ปิดหมอดมือด้วยที่สำคัญน่ะ
โอเคครับผม
เออนั่นแหละ จบ อะไรอยู่ไม่สุขไอ้เหี้ย
<laughs>
นั่นกูก็เลยหลงไปอีกแล้วอ่ะยังไงวะเนี่ยอ่ะดับ
ดูว่าเมื่อไรถอดของผมอีก เมื่อไรถอดของผมอีกออกไป อ่าแล้วกระบะผมเอากระบะผม
ใจเย็นใจเย็นยืมยืมยืมพิงหน่อย
อยู่บินเลย
พี่แชทออกได้เปล่าพี่
อืม ออกไม่ได้
พี่เลี้ยวพี่เลี้ยวออกมาประตูฝั่งนี้ดิ
โอ้โหดูพี่เจถอยออกมาเลยอ่ะพี่ <laughs> เหตุผลที่พี่แจ๊สเทไม่เสร็จสักที
เข้าเข้าโรงไหนเราอ่ะ เข้าโรงไหนอ่ะ
ลงนี้นะพี่ลงเดิมก็ได้ครับผมลงนู้นมันเป็นมัน
อ๋อ
มันติดเหงือก
มันแท้ๆแล้วพี่แจ๊สมามันเลยตรงนี้
ว่าพี่แจ๊คทำไมไม่ไปตัดสักที
เนี่ยอยู่ในเนี้ย
<laughs> ผมจะรั่ว พี่แจ๊ส
พลาดแล้วอย่างเงี้ย มาอย่างงี้พลาดแล้ว
ลายการ์ตูน เจ้าของช่องนี้จะรอดไหมเนี่ย
แล้วยกน้ำทำไมล่ะ
เอ้า การ์ตูน <laughs> รู้ทำ เละแล้วรถผม
ไอ้
ลืม พี่ ปุ่มแต่กับปุ่มไอ้นี่อยู่ใกล้กัน
โอ้ยแล้วมันจะลบยังไงแล้วนะ
เออกดไอ้นี่มาเออกด Lazada มาไว้นี่
ใช่เหรอ
มากด Lazada มาเดี๋ยวตักตักตักใส่
อ่ะ
เออมันอ่อนเถอะวะ
กระจกผมครับกระจกผมใจเย็นใจเย็นรถผมเพิ่งออกมาใหม่ๆ แต่หน้าซีดแล้วนะออกมาใหม่เนี่ย
เฮ้ยไงมันเหี้ยตอนนี้เหรอครับครับ ยิ่งถอยยากๆอยู่
อย่าโชว์แทงซ้ายโหดๆครับตัวลูกสั้นตัวลูกสั้น
เปล่าหน้ารถกู
ผมว่าเอาแมคโครมาตักง่ายกว่านะสตูล เอ้ยเอารถตักมาตักอ่ะ
กำลังจะบอกเลยนี่ไงแมคโคร
<laughs>
เอ้ายกดำไม่ขึ้นวะ
เอา พี่ไปดำตัวแม่อ่ะ เอาเข้าไป
ยังไง
<laughs> simulator สุด
อย่างสุด ไม่ได้เดี๋ยวพวกกั๊ก
ๆ <laughs> เดี๋ยวบอกกัน
ถ้าออกแล้วพลาดเลยแหละ
ออกก็โดนเสียบเลยดิ
ไม่ได้เลยพวกรออยู่อะ ยิ่งยิ่งมารอคิวนานอยู่แล้วด้วยอะ เฮ้ยได้ใส่หมอดล็อกรถมาไหมเนี่ย
<laughs> มอนอะไรพี่
หมอดล็อกรถอะ
ไม่ได้ใส่อ่ะพี่
ถ้ากูเผลอไม่ได้แล้วเดี๋ยวพวกเอารถกูไปวิ่ง ลูกพี่เป็นไง
ตัวแรกตัวแรก
เดี๋ยวผมเอาออกให้ลูกพี่
เทข้าวผมแล้วมากู้ข้าว
พี่ลองลูกพี่
แล้วมึงใส่เกียร์ป่ะ
ลูกพี่ไม่ได้ไปวิ่งสักที
ไหนตอนไหนวะก็ไม่รู้เนี่ย
คุณสตูแล้วคุณจะทำยังไงกับข้าวกองนั้นอ่ะ
ลูกพี่ไปไหนวะ
ตักออกตักออก
ไม่รู้
ใช่เหรอก็
<laughs> ลูกพี่เจ๊จะออกไม่ได้กับพี่
ไม่พี่หาเกียร์ไม่เจอ
เดี๋ยวพี่เอาออกให้
เอวมันอ่อนไปวะ
ไอ้มองไม่เห็นเลย
โอ้โหจะล่อไปจะล่อประตูแล้ว
ท่านระวังรถ
ก็เอวมันอ่อนไปหน่อยทำยังไงให้เอวมันแข็งได้
เอ่อต้องโยกดูก่อนครับ
<laughs> ถ้าพี่อยากถอยเก่งพี่ต้องลองถอยทุกวันพี่ถอยทุกหน้างานเลยอะเอวอ่อนอะ
โอ้โหนี่มันถอยมันก็ถอยง่ายแหละแต่ว่ามันติดอยู่นี่ไง
อันนี้มันระดับยากแล้วพี่
ภาพมันวูบเข้าวูบออก
มันแบบมันแบบเป็นโกดังแคบๆแล้วอันเนี้ย
อืมแล้วภาพมันวูบเข้าวูบออกอะ
เรียบร้อยครับช่างเรียบร้อยครับ
<laughs> ขอบคุณครับผม
ไปแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> นึกว่าจะรอผมนึกว่าจะรอผม
อีกกระดูมันเสร็จแล้ว เอ้ย มันถอดสายลมไหมบอกวะเออมันปิดมือหมดมือแล้ว
ไปเลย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 
เอ้ยมันเอาไอ้นี่มันกัดกระช่างอีก อันนี้มันตัวตึงไม่หมดเนี่ย
ตัวตัดงานพี่ตัวตัดงาน
พี่วิธีปิดปิดหมดเกียร์รถตักไงนี่
ปิด off ให้หมดทุกตรงไหนหน้าไหนก็ช่างที่มี
Control C ครับผม
off อ่ะเองปิด off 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 ให้หมดเลย
ที่มี on คือปิด off ให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่มีหน้าไหนที่มัน
ใช่
off มัน on อยู่อ่ะปิด off ให้หมด
หัวถ้าไปถ้าถ้าง่ายๆคือไปที่หัวเกียร์
อยากให้ขับให้ขับแบบเกมเดิมเลย
ไปที่หัวเกียร์แล้วกด off อันแรกแค่นั้นแหละปิด
ทุกเฮ้อทุกหน้าเอาทุกหน้าเลยมันจะได้สมจริง
การ โอเคพี่
ใช่มันจะได้แบบไม่มีเกียร์ไม่มีอะไรไปยุ่งเลย ปิดให้หมดเลย
เอาแล้วผมไล่คันขาวทันแล้วเนี่ยผมมาแล้ว
เฮ้ย จอดแป๊บเดียวเองเหรออยู่ไหนวะเฮ้ยยังไม่มียังไม่เห็น
นี่ไงผมเห็นตูดพี่อยู่ไวๆเนี่ย
โอ้คุณคุณปุณอะไรเนี่ยคุณปุณข้าวหก
โดนโดนโดน
โอ้
โดนผมแน่โดนผมแน่ผมมาแล้ว เอาถึงแล้วเหรอ
ถอยไปแล้ว ถึงแล้วจ้า ใครเอาข้าวมาดักเราเนี่ย เอ้ย โอ้โหมันจริงเฮ้ยเครื่องดับแล้ว
ผมต้องคิวแรก
เอาดิเอา เอาดูดิเอาไป
เดี๋ยวผม <laughs> เดี๋ยวผมไม่อ่อนเข้าเลย
เอาใส่ใส่เกียร์บิดเรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อย โอ้โหตายแล้ว
บอกแล้วพลาดแล้วไอ้นี่ว่าพลาดแล้ว
โดนแซงยับเลย
ไอ้ข้าว ข้าวหมดข้าวหมด
เข้าหมด แล้วเข้าอะไรกองอยู่หน้า
ข้าวหมดข้าวหมด
พี่แล้วเข้าอะไรกองอยู่หน้าประตูเนี่ยโอ้โห เฮ้ยจริงๆผมเข้าทางนี้ก็ได้ว่ะเวรกรรมผมไปถอยเอวอนทำไมวะ
เออ
เนี่ยผมเข้าประตูนี้ก็ได้โอ้โหไม่ยอมได้คิวหนึ่งแล้วเนี่ย
แล้วถอยถอยยากได้นะจ๊ะ
ถ้าไม่รวยเดือน
อ่ะพี่ลูกห้องมันเสกข้าวไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้เองต้องเป็นคนเสกให้เองเป็นหัว
โอเคพี่
ดูภายในก็งงว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ต้องปรับมุมกล้องให้เข้าใกล้กว่านั้นพี่
เดี๋ยวมุมกล้องเนี่ยมันสั่งปิดได้บอกว่า เออตายเว้ย มันเลี้ยวตาม มันเลี้ยวตามแล้วมันกะมันมองไม่เห็นล้อ
รถเออรถสิบล้อมีเครื่องโรตารี่
โรตารี่ก็มา
เอาเฮ้ยกองข้าวมันเลยไปอยู่นี่วะเนี่ย
โรตารี่ โรตารี่สองตัว
รถตักไปไหนอีกคันหนึ่งอ่ะ
นู่นหน้าบ้านไม่เห็นเลย
<laughs> โอ้ยแล้วเอาไปเทกันปุนเป็นไรเนี่ยปุน
กำลังซึมซึม
ฮะฝาท้ายแตกเหรอลืมล็อกเหรอ
ล้างรถอยู่พี่
ตายแล้วขับรถลืมล็อกฝาท้ายกัน
<laughs> ซึมเลยไหมล่ะ
มันรีบขนาดนั้นเลยเหรอท่าข้าวเนี่ย เฉยๆนะไม่รีบนะ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆเมื่อยก็พักนะจ๊ะ
ใช่เหนื่อยก็จอดนอนเดี๋ยวคนฟิตก็จะวิ่งเที่ยวเอง
เนี่ยคนขับรถตักมันจ้วงเอาจ้วงเอาเลยไปแล้วกูเหยียบคว่ำอย่างเงี้ยไม่เหลือหรอก
แล้วพี่แจ๊ดไปไหนนี่
เฮ้ยคว่ำไปเหี้ยกูว่าแล้ว
อยู่
ของจริงคว่ำไปแล้วถ้าไปใส่โค้ดให้มันให้มันคว่ำง่ายแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยพี่ของจริงปีนกองอย่างนี้คว่ำมาแล้ว
ใช่ คว่ำไปแล้วไม่เหลือหรอก
แต่ถ้ารถตักหนักก็ว่ากันอีกทีเพราะเวลาเหยียบข้าวข้าวมันจะยุบล้อลงไปปุ๊บ
อ๋อกูขับเป็นไหมเนี่ย ขับไม่เป็นแล้วก็เสือกอยากขับ
<laughs> ฝึกไว้พี่
พี่ไม่เคยขับของจริงแล้วพี่มาเจออย่างเงี้ยมันมันยากกว่าของจริงนะ
เป็นไร
ของจริงเรามองเห็นรอบทิศทางเลยแต่ในเกมมันไม่มองเห็นอย่างที่ที่คิดเลย
<laughs> ใช่ ของจริงถ้าขับหัวแม่แก่มองสบายพี่แบบมันหันหลังมามองได้แต่ถ้าขับพวกตู้แอร์เงี้ยต้องมองกระจกซะส่วนใหญ่
ใช่ ใช่ไหม
ใช่ ความสบายคือให้ตู้กระจกกับตู้แอร์ ไม่โดนฝุ่นเข้าตาด้วยสบายสบาย
นั่งตากแอร์ชิวๆอ่ะ
ใช่แล้วก็ control ไม่เมื่อยด้วยไม่เหมือนพวกรถรุ่นเก่าๆหนักชิบหาย
กว่าจะตักขึ้นแต่ละตักใช่ไหม
ใช่ ผมล่อซะท่อเธอหักเลยอะวันเนี้ย
เมาส์อ่ะพี่
เท่าแก่ว่าไง
ใช้เมาส์แล้วมันมันเหมือนมัน ขับง่ายกว่าอ่ะ
ใช่พี่เมาส์ก็พิ้วนะ
เท่าแก่ว่าไงพี่ติ๊ก
ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่ามันรถมันเก่าอยู่แล้ว
บอกเท่าแก่ซื้อใหม่เลยขอแคทอะ
กระทืบให้งานมันเร็วเฉยๆรถอะ
บอกเท่าแก่เอาแคทเก้าแปดศูนย์เคไปเลย
อือหือลานพี่แตกพอดีน้องลงสีพี่แคบ
เหยียบพรึบพรึบพรึบอะ
ตรงสี่แยกประจันตคามนี่เองมาถึงก็เจอเลยแยกประจันตคามเนี่ย
กรอบเป็นขนมเลยอะ พื้นนี่คือแบบกรอบกรุบกรุบอะ
ไม่อ่ะมันไม่กรุบขนาดหรอกแต่ถ้ารถมันวิ่งแรงๆแล้วมันขย่มพื้นอ่ะแตก
มันน่าขยุ่มเลยอยู่แล้วแหละไอ้รถตักอะ ใช่ไหมพี่ว่า
มันถ้ามันโดดหลุมคือมันขย่มแรงโดดแบบตับตับตับเลย
ถึงไม่ขยุ่มบางทีเวลาเราตักอะพี่
รถตักใหม่ๆมันขย่มมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้ารถตักเก่าๆอ่ะขย่มทีแม่งจะเด้งคนออกไปด้วย
แล้วมันขึ้นอะ
ปวดหลังมากถ้าขับคันไหนแล้วไม่มีพิงหลังอะโหตายห่า
กันถ้าไม่จับจุดจริงๆนะ
<laughs> เอาซี่เอาซี่เซนคนขับรถตักกับเซนคนขับแมคโคร
ใครซื้อแมคโครนี่
เอาลาซาด้าไปไหนนี่
ไปอยู่หน้าบ่อครับผม
เริ่มเลยเว้ยเริ่มเลยเว้ย
เซนคนขับรถตักกับคนขับแมคโครมาเจอกันนะผม
แล้วใครขึ้นแมคโครผมนี่
เมาส์แม่งไอ้ที่วางเมาส์แม่งเกือบแคบไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้อันใหญ่แม่งกูไปทำหายไหนไม่รู้
แล้วใครขึ้นอยู่บนแมคโครผมนี่ พี่แจ๊ดไปไหนวะ
อ้าวพี่แจ๊ดไม่มาขึ้นเลยเหรอ
เอียงปรับพวงมาลัยไม่ได้
ปิดหมดทุกหน้าเลยพี่อันไหน on off off ให้หมดถ้าพี่อยากขับแบบเดิมอ่ะ
มัน off ไม่ได้พอ off แล้วเครื่องไม่ไปเลย
เออปิดต้องปิดหลายๆหน้านะอย่าไปปิดหน้าเดียวนะ
ปุ้น ปุ้นปุ้นรถปุ้นไปไหนอะ
จอดอยู่ข้างหน้าเลยครับ
อ้าวแล้วไม่ไปลงอ่ะครับ
เดี๋ยวพรุ่ง มันลงในฟอร์มหมดแล้ว
อ่ะ คุณเด้งออกไปแล้วเหรอ
ผมผมออกพี่ผมออกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเล่นใหม่ผมไม่ไหวเป็นใคร
โอเคโอเค
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าทำไมมันไม่ค่อยพูดเลย ทุกทีแม่งเจียวไปหมด
เออ
จริงทีปูนมันต้องเจียวกดตีนเขาทุกคนแต่วันนี้มันทำไมมันเงียบจัง ที่ไหนได้ใครแดกเลยไปนอนพักผ่อนหนู
ครับสวัสดี
หายไวครับผมทีหลังก็อย่าไปหาไปหาเชื่อพี่อีกเด้อผู้ยงผู้หญิงในกลุ่มนะ
คุณคุณ คุณคุณ
แต่
ไม่มีแล้วผู้หญิงไหนจะมาเล่นเกม
เต็มแล้วครับเสียผมเต็มแล้วครับลดทุนใส่เท่าไหร่นะครับ
แล้วผมใส่แสนหกครับผม
โจ
คุณปุณหนึ่งกับท้อใจเลยอะวัน
อย่าไปหาเชื่ออีกเด้อผู้หญิงเนี่ยจะมาเล่นฟาร์มสิบเก้า แต่ทีมพี่บอยมีอยู่คนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มีครับ
คุณบุญก็อย่าหาอีกเลย
<laughs> อย่ามาเชื่ออีกเด้อ
ต่อตัวจีลูกพี่ จะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ
ก็หวานเจี๊ยบสิ ก็หวานเจี๊ยบสิครับไปทางนั้นนะ
ใครเข้าไปทางนี้ผมกลับรถ
ก็หวานเจี๊ยบสิครับไปอย่างนั้นนะ โอ้โหข้าวกองเต็มไปหมดเลย รถคว่ำโอ้โหดูขับดูครับ
อะไรวะเนี่ย โอ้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 ยลงคลองไปแล้วกู
เกือบเกือบเกือบ
ชิบหายงงไปหมดเลยอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โหพี่แม่งโคตรตีนผีแล้วพุ่งพุ่งจากประตูเลย
โอ้ยมันไปก่อนว่ะมันไปก่อนไล่ไม่ทันเพราะว่ายังไงมันก็จะขึ้นร้อยแล้วบัดเนี้ย
โอ้ยไม่รู้ไม่รู้จบ
เฮ้ยใครมาเนี่ย
เหี้ยรถมา
เดี๋ยวกูหลบก่อนเดี๋ยวกูหลบก่อนแต่มันเลี้ยวหักกูแล้ว
เกือบแล้วผม
ไอ้สาดไว้สาดไว้
ลงนาเลยเมื่อกี้อะ
พี่ไปเลี้ยวหน้าเหรอ
ไปเลยเว้ยกูไม่ไม่โค้งโค้งโค้ง
ผมสบายแล้วผมทางตรงไม่ต้องเบรก ผมไม่รู้ว่าตีนผีนี่โอ้โห โอ้โห ดูวิ่ง สาดโค้งเตรียมสาดโค้งเต็มๆเลยแล้วกันนะ เรียบร้อยครับ <laughs> ชิวๆนะ
ใครทำข้าวหกอะไรตรงนี้
ใช่สตูเก็บให้หน่อยได้ปะตรงนั้นนะ โหดูพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดนอนตรงนี้เลยเหรอพี่
เก็บน้ำตา
เอ้ยพวกมันล้อพี่มันไม่หมุน
แจ๊ดดูวิดีโอผมได้ไหม ผมปิดให้ดู ปิดให้ทุกหน้าเลย
เด็กเด็ก
ครับว่าไงครับ
ผมจะบอกอะไรบางอย่าง
อย่าเพิ่งนอนใจเย็น
มันกี่โมงแล้วเนี่ย
จะตีสองแล้วพี่
ฮึ
ไงพี่มันเป็นยังไง
ล้อมันไม่หมุนมันหมุนแล้วมันไม่กลับ
โอเคครับผม
โอ้ เรียบร้อยพี่ไปตั้งอะไรผิดแล้วนี่เดี๋ยวผมจะบอกพี่เดี๋ยวพี่ดูวิดีโอผมได้ป่ะเดี๋ยวเปิดไลฟ์ให้
อืมอืม
ถ้าพี่เล่น mod เกียร์ถ้าพี่อยากจะขับแบบเหมือนเดิมอะนะง่ายๆเลย
อืม
Control C ขึ้นมาใช่ไหม เรามันจะมาหน้าแรกก่อน
แป๊บนึงนะแป๊บนึง แป๊บนึง
อ่า
แป๊บนึงนะ อ่ะเองเองขึ้นเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปเก็บไปดู
อ่า Control C ขึ้นมานะ
ให้ปรับแบบไหน อ่ะปรับแบบไหน
ถ้าเราแบบไม่อยากจะเล่นแบบที่พวกผมเล่นกันพี่เนี่ย
อ่า อ่า
อันเนี้ยมันเป็น on off
อ่า
off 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 ให้หมด
อ่ะแป๊บนะแป๊บนะเดี๋ยวพี่ถ่ายแคปก่อน
อ่า อ่า off ให้หมดเนี่ยแล้วก็ตั้งค่าอะไรที่มันตั้งไว้เนี่ยอันนี้คือค่าเดิมๆของมันมาจะเป็นห้าสิบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถ่ายนะ
อืม
จะเป็นห้าสิบเนี่ยที่ตั้งค่าตามนี้เลยหน้านี้
อ่ะแคปไปแล้ว
จะเป็นห้าสิบ อ่า off ให้หมดมารูปตีนก็ปิด off ให้หมดอะไรมี on ก็ off ให้หมด อ่า รูปรองเท้าอ่ะ
อืม เอ้าว่าแล้วไม่ได้ อ่ะต่อ
มีอะไรก็ off ให้หมด
อืม
แล้วก็มารูปหน้าเนี้ยถ้ามันเป็น mod อื่นก็ปิด off ให้หมด off ให้หมด เนี่ย อะไรที่มี on อยู่พี่ off ให้หมดทุกอย่างเลยส่วนไอ้ตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่ง
โอเคครับ โอเคพี่เมนอันนี้เที่ยวสุดท้ายเด้อมันจะตีสองแล้ว
ครับผม ครับครับ
ครับอยากได้ให้นานกว่านี้พี่
อ่ะ
โอเค
เอลองมาเลย
อ่าเรียบร้อย
พี่ติ๊กแข่งติดใคร
น้องสตูลครับ นอนยังน้องสตูล
ยังยังยัง
รอก่อนเด้อ เที่ยวสุดท้ายผม รอพี่เมนเท
ส่งคลิปมาให้พี่ด้วยนะ
ครับผม
เออ
ทำไมจะลงคลิปเดียวกันสามช่องเลยเหรอ
เออนั่นแหละเหมือนกันแหละยังไงก็เหมือนกัน
เอาด้วยเปล่า
จริง
เอาด้วยเปล่าเอาด้วยเปล่า
เอาพี่เมนไม่ได้อัดเหรอพี่
ไม่รู้ไป
พี่ไม่ใช้ NVIDIA อัดเหรอ
เออพี่ลองอัดเฉยๆแต่คราวนี้พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ลงช่องมานานแล้ว
อ๋อ โอเคพี่ <laughs> สามเหลี่ยมสั้น
อันนั้นคือกำลังลงกันใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่
มาดูได้เลยครับผม พี่แจ๊ดแกจอดนอนตั้งแต่ โอ้โห
รอแป๊บกำลังไป
บ้านหนองอีคืออีไต
แต่ขอรูปขอขอรูปนี้หน่อย ขอขอคลิปนี้หน่อยจ้ะ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิดคลิปก่อนเด้อ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ
เอ่อแป๊บนึง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม